เอาฟังนะครับ เราจะยกมาแล้วเดินหันไปตามรูปถนนนี่ไปเลยนะครับ มาเลย หันมาหันมาหันมา หันซ้ายหัน ซ้ายหัน ซ้ายหัน มาเลยครับ ไปแล้วไปแล้วมาเลยไปแล้ว ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ยาวได้ ขวานิดนึงขวานิดนึง ยาวมายาวมา โหด้วยโหด้วย
ศาลาเก่านะครับมัน100 กว่าปีแต่ถ้าเราจะยกขึ้นถ้าเราจะรื้อไปเนี่ยก็จะมีการพังเยอะแยะก็เลยมีแนวความคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะยกไปโดยการที่ใช้รวมลมเอาสร้างมีส่วนร่วมระหว่าง ข้าราชการหรือว่านักเรียนทหารแล้วก็ ชาวบ้านร่วมมือร่วมใจกันเป็นแนวความคิดที่ว่า มันได้ทั้งความสามัคคีได้ทั้งอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้ายกไปดีกว่าตัวนี้แล้วก็จะดู แสดงพลังสามัคคีนะครับมีส่วนร่วมกันทุกคน
จำที่นะครับ เอา หมดพร้อม ยก มาแล้วมาแล้ว มาเลื่อนมา มาเลื่อนมา มา ติดติดติดเล็กติดเล็ก เดี๋ยวปัดเดินหน้าเดินหน้าอย่างนี้นะ เดินหน้าไปนิดหน่อยนึง เอาไป เอา หนึ่งสองสาม เอาแบ่งไปเข้าข้างหลังอีกสอง